สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่นเกม วาย แปด กันนะครับ อ่าผม อ๋อเขาเขา เอาเกม วาย แปด ทุกคนจะงงว่ามันเล่นกันยังไงนะครับ เอ่อเกม วาย แปด เนี่ยมันจะเป็นเกมแบบนี้ครับ ให้เราเลือกเกมหลายอย่างให้เราเล่นนะครับ เช่น เกมแบบนี้นะ แล้วก็กดไป กดเล่นเลยนะ อ่ะเขาจะให้เลือกเกมอย่างนี้ก็รอโหลดไป รอโหลดครับ ตอนนี้เราได้มาอยู่ในหน้าเกมมันแล้วนะครับ หน้าปกเกมของมันนะครับ เดี๋ยวลองกดเล่นไปก่อนนะ อ่าค้างครับหนึ่ง ค้างอยู่ กดเลือกเล่นแล้วนะ นี่เขาจะให้รอโฆษณา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คือตัวเกมของมันนะครับผม อ่า อ่าแล้วก็ให้หาคนว่าคนไหนเขาขยับนะ ยิงโป้งเข้าไปนะครับ เข้าเข้ากล้ามขาเน้นๆนะ พอค้างอยู่แล้วนะกูอีชิก เดี๋ยวรอนะครับไม่ต้องรอ โอ้หัวเอ้ายิงผิดคน อะ ยิงเข้าไป ไม่โดน เดี๋ยวใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวหนึ่ง โอเคนะ ยิงไม่เลยเรียบร้อยโดนเข้าขาเน้นๆ โอ้ยิงเข้าไปอีกทีนะครับโดนเข้าขาเน้นๆเหมือนกัน โอ้ยิงอีกที เอายิงผิดคนโทษโทษโทษนะครับ ผลยิงเข้าไข่เน้นๆโอ้โห จุกนะครับยิงเข้าไป เอาใหม่ โอ้ เล็งดีๆนะครับเล็ง ดี เรียบร้อย มีเวลาจับนะเกมนี้ โป้งเอา โดนขาเข้าขาเน้นๆนะครับ กดโป้งไปหนึ่งที ลั่นไกใส่ไปในหนึ่งที กดมั่นใจ โอ้ ยิงผิดคนอีกแล้ว เออ เจอคนยิงเข้าขาเน้นๆนี่ก็ โป้ง โป้งนี่แตกไป เจอแล้วโป้งเอา อืมนี่หนึ่งทีนะ เอาโป้ง ยิงเข้าไปหนึ่งดอก ยิงไปอีกหนึ่งดอก โป้ง โป้งหนึ่งที ใครใครใครมามามาไม่อยากก็อยากได้ตังค์หรออยากได้ตังค์หรอ โอ้อีกคนโง่ ยิงเข้าไปหนึ่งดอก ยิงเข้าไปอีกหนึ่งดอก โป้งยิงเข้าไปหนึ่งดอกโป้งนี่คือเกม จบแล้วนะครับนี่คือเกมจบแล้วนะ โอ้ ไปหาเกมต่อไปกัน โอเคตอนนี้เรา มาหาเกมไปแล้วนะ เกมมาแล้ว เกมอะไรไม่รู้นะไม่รู้ อ๋อ โอ้อะไรมา โอ้ เอามา มามา เอามามา โอ้ โอเคเราหาเกมอื่นเลยเราเล่นอันนี้ เราหาเกมอื่นเล่นครับ สควิต เฮ้ย เกมไหนน่าเล่นบ้างวะ เกมนี้แหละ เกมอะไรไม่รู้ โอ้ Squid Assassins นะครับผม
ใหม่เจลวิซีจากการนิเย่ผิวดูใสอิ่มน้ำ
โฆษณาเดี๋ยวผมตัดไปได้กลับเข้าสู่มาแล้วนะครับ ได้กลับเข้าสู่เกม อย่างเดิมไม่มีโฆษณามากวนใจแล้วนะ เสียงคุ้นเคยนะ เฮ้ยเฮ้ยเล่นไงอ่ะ อ่า ขาคมตะเฉือน เฮ้ย จุ๊จุ๊ โอ้ เอ้ย เอ้ยสวย เฮ้ย เฮ้ย โคตร อะไร ฮ่า ฮ่า let's go เฮ้ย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  หนุ่มชุดโกโกวาจัดการหนุ่มชุดโกโกวา โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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  ลงมา ขาตัดเอาคมตะเฉือน